สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมา ทบทวนความหลังสำหรับ สิ่งหนึ่งที่ผมเคยกินตอนเด็กๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือขนม ที่ผมเพิ่งกินเมื่อปีที่แล้วเองเรียกว่าอาลู ซึ่งผมได้ทำการรีวิวไปแล้วนะครับ แล้วนี่ เฟรนช์ฟรายแมคโดนัลด์ครับ ก็อร่อยครับนี่คือชีสเบอร์เกอร์ครับ แต่ที่ผมจะรีวิวคืออันนี้ครับ นี่ ใครเกิดทันบ้างครับ คือแต่ก่อนตอนเด็กๆอ่ะ มันจะไม่ใช่อย่างนี้นะ มันจะเป็นแบบว่าเป็นแผ่นๆเงี้ย แล้วก็เสียบไม้ครับ ซึ่งมันอร่อยมากเลยสำหรับเด็กๆแบบผม เราก็จะแบบรูดไม้นะครับ อันนี้กรอบ แต่รสชาติอ่ะ รสชาติอะใกล้เคียง แต่เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบว่าเสียบไม้นะครับ แล้วก็ขายปกติจะซื้อสัก คิดไม่ออกมันเหมือนอยู่ในแพ็คหรือเปล่า ใช่ไหมตากล้อง แล้วก็ มันอยู่เหมือนกับมีหลายๆไม้อ่ะ ใช่ แล้วก็เอามารูดกินอย่างนี้ครับ ดึงมันก็จะเหนียวติดฟันหน่อยเราจะรูดอย่างนี้ ซึ่งรสชาติใกล้เคียงกับอันนี้มาก รสชาติก็ คล้ายๆกับ หวานๆ ปลาหมึก มั้ง ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่า ปลากรอบชาววัง ก็แสดงว่ามันทำจากปลา ถูกไหมครับ แต่อันนี้เป็นกรอบนะ เพราะมันกรอบ ก็ พอได้ บรรยากาศยุค 90 ครับ หลายคนที่ดูคลิปของผมเนี่ยบอกว่า เฮ้ย เหมือนกับได้อารมณ์คนยุค 90 ไม่รู้ด้วยรู้ได้ไงครับ ใช่ละ ผมอะยุค 90 ยุค 90 เนี่ย ตอนนั้นผมเป็นวัยรุ่น ใช่ เป็นเด็กจนถึงวัยรุ่นนั่นแหละก็ใครที่เกิดยุค 90 คงเคยกินหรือชิมแบบนี้นะครับ ซื้อมาจากแวมแมลูครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ
29 บาท
29 บาท ถือว่าอร่อย เอามากินเล่น ให้ หายคิดถึง สมัยก่อนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครเจอแบบเป็นไม้เสียบนะ ลองซื้อมาอันนั้นคือใช่เลย เหมือนสมัยก่อนนะครับ29 บาทเนี่ยโอ้โห กินสบายครับ คิดถึงสมัยก่อนครับ ลองดูครับงั้นผมก็ ยังมีอีกอย่างนะครับอันนี้ที่ผมชอบกินมากครับ พายแอปเปิลพาย พายนะครับพายก็คือพายใช่ไหมครับแต่พายแอปเปิลคือสับปะรดอันนี้ซื้อมากับชุดแม็กพอดีผมไปที่แม็กเวลูแล้วมันมี แม็กโดนัลด์อยู่ด้วยก็เลยซื้อมากินนะครับ นี่อันนี้คือเป็นพายที่ผมชอบกินที่สุดคือของแมคโดนัลด์นี่นะอร่อยสุดๆผุดๆจริงๆครับนี่เดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะครับ สับปะรดข้างในอ่ะ จะเหมือนคล้ายๆสับปะรดสดเลย นะครับ เนี่ย ผมกินยุค 90 เลยอันเนี้ย คือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่อร่อยอย่างหนึ่งเลย ก็คือพายแอปเปิลพายของแมคโดนัลด์เนี่ย แล้วถ้าใครที่ชอบกินเนี่ย จะต้องรู้เลยว่า caution hot ก็คือว่า มันร้อนมากถ้าได้มาใหม่ๆส่งมานี่กินเข้าไปนี่โอ้โหลวกปากสุดๆเลยเพราะไส้มันจะร้อนจี๋เลย นี่แหละครับ เป็นความทรงจำที่อร่อยของผมนะครับยังไงก็ลองไปซื้อได้ทุกอย่างก็ยังมีขายอยู่นะครับงั้นเราจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ